ที่ 6 สิงหาผมมีสอนสดที่เชียงใหม่นะครับ 7 เส้นทางการสร้างรายได้จากคอนเทนต์ก็เน้นทั้งคลิปสั้นคลิปยาวแหละ ปีนี้มันต้องใช้ทั้ง 2 กระบวนท่า ผมจะมาแชร์ให้หมดว่าคลิปยาวคิดยังไง คลิปสั้นคิดยังไง ไอเดียการสร้างตัวตนในปีนี้เขาไม่มาเสียเวลาการหาตัวตนแล้วนะ ปีนี้เขาสร้างตัวตนขึ้นมาเลย แล้วก็เป็นตัวตนที่ทำมาหากินได้ด้วย แล้วก็มีเรื่องของแนวทางการสร้างรายได้มุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการได้จาก AdSense เนาะค่าโฆษณานะครับได้จากการขายสินค้า การทำคอร์ส การเป็นนายหน้า TikTok Affiliate ช่องทางอื่นนะครับรายได้จาก member ได้จากสปอนเซอร์นะครับแล้วก็วิธีเล่าเรื่องให้มันไวรัลใครอยากเรียนแบบเจอตัวมาพูดคุยถามได้วันที่ 6 สิงหาเจอกันนะครับ เรียนเชียงใหม่นะครับที่ P Work นะครับ Co-working Space เดินทางไม่ไกลจากเส้นสนามบิน อันนี้ตอนนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ 7,700 บาทนะครับ เรียน 1 วัน support อีก 3 เดือนนะครับ ก็คือถามตอบพูดคุยทุกเดือนก็จะมี video call ด้วยกันกับเดือนละ 1 ครั้งนะครับ ใครสนใจก็ตามไลน์นี้นะครับ line @o.yt นะครับ